I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
ครับ สวัสดีครับ โย แม่งนอนน้อยจริงๆเลยแก๊งนี้ นี่เมื่อคืนเราทำรถกันนะครับ นี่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 ทำรถกันถึงตีเที่ยงคืน โอ้ยไปกินมงกินเบียร์เนอะ
นี่ทำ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 ท่อเงาถึงตีห้า
ไหน
นี่ทำท่อเงาถึงตีห้าไม่ได้นอน
โอ้โหเอาเรื่อง เอาเรื่อง วันนี้ก็ขออนุญาตเปิดทริปนะครับ นะฮะน้ำตกตายายครับทริปนี้สุดยอดแห่งปีนะฮะมีครั้งนี้ครั้งเดียวในปีนี้เท่านั้น นะใครพลาดแล้วพลาดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันฝนตกแล้วไงเราไม่ไม่ออกแล้ว
ปีนี้
เราไม่ออกแล้วฝนแล้ว
ไม่ออกหนาวแทนไงครับ
โหดูนี่ต้อนรับทรงผมใหม่ด้วยไงโอ้เยสเค
ตรงหนุ่มแบดหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเราจะวิ่งเนี่ยครับเส้นอะไรวะตรงที่เขาเรียกบางประกอบสุขสวัสดิ์เนี่ยยัดยาวไปจนถึงแยกตากสินแล้วเราจะลงอุโมงค์เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศตอนลงอุโมงค์มาให้ดู
สุขสวัสดิ์ นี่
นี่
ขยะสังคมเป็นยังไงเดี๋ยวรู้
คือ นัดนัดกันเลยนัดกันเลยบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย เอ
เดี๋ยวรู้ขยะสังคมเป็นแบบไหนเดี๋ยวรู้
อ โอเค นี่ครับนี่ครับตัวแทนกลุ่มว่างก็ออกนะพูดแล้วก็เพิ่งมาถึงพอดีนะครับนี่ เอาเฮ้ยหันหน้าไปไหนเราโธ่ โอเค
ออกทุกวันฮะ
ออกทุกวันว่างก็ออกนี่ ไม่รู้ว่าเขาทำธุรกิจสีเทาหรือเปล่าเขามีเงินออกทุกทุกวันเลยอะ <laughs> มาแล้วครับโอ้โหนี่ดูเชื่อดูเย็ดแค่โคตรเท่โคตรโหดกระโดดยิงเลยแม่งมีทุกเจนนะดูดิ
เออ
นี่เจนหนึ่งเจนสองเจนสาม ไอ้นี่ที่จอดอยู่นี่เจนสี่ปะวะไม่ได้เปิดไฟไม่แน่นะ <laughs> ไอ้ รุ่นนี้แบบผลิตมากี่ตัววะ
ผลิตมาแค่ไม่กี่ตัวนะครับอยากได้หาซื้อไม่ได้ครับตอนนี้ต้องหาตบตามสี่แยกเอา
ใช่ใช่
นะครับ แบบเด็กช่างอ่ะเฮ้ยแบบยึดเนี่ย
เอาจริงตอนนี้ราคาขึ้นเป็นหมื่นแล้วนะตอนตอนที่เราทำนี่แค่หลักร้อยตอนนี้ราคาขึ้นเป็นหมื่นแล้วใครอยากได้ติดต่อทักผมได้เลยนะ
หาซื้อไม่มีแล้ว เดี๋ยวสั่งซื้อมาใหม่
นี่ยิ่งเสื้อตัวนี้ยิ่ง limited เลยเนี่ยเดินหน้าเดินหน้ามาหน่อยในแบบเดินหน้ามาหน่อยโอ้โหสัตว์หล่อจัดเยสเค นี่ Forza ทุ่งครุประชาอุทิศเยส เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกรีดเลียนหัวเลียนแบบกูปะเนี่ยไอ้สัตว์ฮะกรีดเลียนแบบกู
อยากเอาอาจารย์ หลอกเขาหรือเปล่าไม่ได้กรีดตอนแรกเขากันอยู่เหี้ยจามจามเฮ้ย
โอ้ โอ้
แหว่งแหว่งก็เลยกรีดเลย
ไหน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 ดูดูดูโอ้ไอสัตว์แม่ง
นี่มาแล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้ว
กำลังถ่ายทำพอดีเลยมาพอดี อ่ะแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
เติมลม
เฮ้ยมันไปเตือนมันหน่อยเหรอเอาลมออกเปล่าอ่ะ
เออ ลมลมลมไม่ดีต้องเติมลมอ่ะ
ครับสวัสดีครับนี่ครับนี่ครับ แก๊งว่างก็ออกครับนี่แต่เขาออกทุกวันนะครับเพราะว่าทรงเอวะเนี่ยทรงเอวะมีตังออกทุกวันเลยอ่ะ <laughs> นี่นี่เขียวเขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับคันนี้จะเป็นที่รู้จักของกลุ่มอยู่แล้ว นี่ โอ้ นี่นี่แก๊งว่างก็ออกนี่นี่นี่ เอาเรื่อง
ถ้าลูกต่ำกว่าเก้าสิบไม่ไม่รับเข้า
ทำไมอ่ะ
ต้องต้องเก้าสิบอัพถึงรับเข้ากลุ่มนี้
เหรอ เอ้ย เดี๋ยวตอนนี้คุยเล่นเดี๋ยวตอนนี้คุยเล่นเดี๋ยวพอออกถนนปุ๊บโอ้โห ว้าวว้าว
นำหน้าอยู่ทุกทริปเลยอ่ะคันนี้
ไม่เดี๋ยวตอนเย็นรอดูเลยนะหนุ่มกรรชัยนะ
ไม่น้อง
ขยะสังคม
ไม่น้องน้องเขาบอกว่าชามใบเดียวแต่ผมจะบอกว่ามันก็ไม่มี Forza ขนาดมันใส่ชามสองใบนะคันนี้เนี่ยมันก็ชามใบเดียวหมดอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่ของกูใส่สองใบนะของกูของกูมีชามในเม็ดกับชามใบพัดเว้ยประกบกันไง
ไม่จริงเหรอ โอ้โห
เออ
โอ้ยอย่างข้าวใช่ไหมอย่างเอาอาจารย์ ตอนนี้ สมาชิกก็พร้อม
I know you told your friend you're not okay.
ออกแล้วครับ ไปเลย นำไปเลยครับนำไปเลย
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going
ครับตอนนี้เราก็ออกมาจากปั๊มปตทแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ เด็กแก๊งนี่อยู่หัวกันหมดแล้วผมนี่อยู่รองท้ายกับ แอดมินเก่งอยู่หลังสุดนะครับเพราะเก็บภาพบรรยากาศก่อนออกจากปั๊มก็ต้องขอบคุณแอดมินเก่งนะครับที่ ยอมนะฮะออกสุดท้ายจากปั๊มเลยนะฮะเพื่อเก็บภาพนะฮะ
Maybe we could be okay, okay, okay. Maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
ครับ ตอนนี้พวกเราก็เคลื่อนย้ายออกจากจุดแรกนะครับ เพื่อจะไปรวมพลกับเพื่อนๆอีกหลายกลุ่มนะครับ ที่จุดสองนะครับ ก็ออกกันมาก็ขับกันมาแบบนะ ก็นิดนึงนะครับนะ ก็เป็นความสนุกสนานในการขับรถท่องเที่ยวนะฮะ ก็ไม่ได้แบบรุนแรงอะไรมากมายนะครับนะ ก็อยากเชิญชวนนะครับเพื่อนๆนะครับนะที่อยู่บริละแวกนะฮะบริเวณนะฮะประชาอุทิศหรือทุ่งครุนะฮะ คุณจะอยู่โซนไหนที่อยู่ใกล้เคียงกับเราเนี่ย เข้าร่วมกับเราได้เลยนะฮะนะก็ฝากเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนกันไว้ขับรถออกเที่ยวกันนะครับ